ทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีแล้วกันรถแดสีแววซอแล้วมันขึ้นสวรรค์ไม่กันระยะอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า
จังสี แมคโครคอยาว แมคโครคันเก่าที่ไม่ใช่แมคโครคอยาวไอ้หมาแมคโครคอยาวของเล่น
อย่า ที่ก็บอกพี่เป็นเสือแต่ไม่ต้องเชื่อข่าวเลยแต่ว่าถูกใจน้องจริงคนเนี้ย
โอ้โห ไม่พูดด
เธอีต้องตามมาเติมนะ จินตนาการแค่อยู่จะรักกันรักค่ะบอกให้รู้นะพี่ฝีมือเขามีใจให้กันนะไม่ได้
นี่ไง เหมือนกัน
หล่อไม่ได้รวยไม่มีเธอในเธอสนใจแห่ผู้ชายธรรมดาไม่มีตัวรถก็มากมาย
ทำไมมันเป็นบาทห่าน ยังเจอแล้ว
ทำยังไงถึงจะได้ใจน้องนางมาคองโอกันระยาไม่เนื้อทองใบจับไปพี่หน่อย ตากล้องพี่หน่อย โอกันระยาไม่เนื้อทองเดี๋ยวช่างน้ำมองอยู่เวลาสายตาเวลาเธอยิ้มมันช่างสะกดใจ
ดู
ขอสดลายได้ไหมพี่อยากจะพูดจามาชนแก้วกับพี่สักทีไม่กันละยาเดี๋ยวเราหูแล้วหูแล้วตาพี่แทบจะเป็นบ้าใจ ไม่ใช่ก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีแล้วกันได้สีแดงหัวซอแล้วมันขึ้นสวรรค์ไม่กันระยะอยากสานน้ำมันเรามารักกันในบอกที่ก็บอกว่าพี่เป็นเสือแต่ไม่ต้องเชื่อข่าวนี้แต่ว่าถูกใจน้องจริงคนเนี้ยต้องตามมาตื้อยำนะ มันก็จะ